สวัสดีค่ะ ผู้ใหญ่เขาได้สอนมาตั้งแต่โบร่ำโบราณแล้วว่า ถ้าคนเขาไม่มีคุณธรรม เมตตาธรรม ไม่ละโมบ โกรธหลงแล้ว ก็จะไม่มีการทะเลาะเบาะแว้ง แย่งชิงหรือคดโกงต่อกัน พระสุบินปณีโตที่จังหวัดตราด ท่านได้สอนเรื่องสัจจะในการออมทรัพย์ไว้ดังนี้ค่ะ
สัจจะคำว่าคำว่าสัจจะเนี่ยถ้าเราทำกับมันหลวมๆเนี่ยมันจะบาดมือเราเองมันจะบาดตัวเราเองฉะนั้นทำต้องทำให้จริงสัจจะก็คือความจริงมันบอกแล้วถึงความจริงไอ้สะสมทรัพย์เนี่ยทรัพย์เนี่ยเรามักจะไปตีความหมายว่าเป็นเงินทองที่จริงทรัพย์เป็นภาษาสันสกฤตทรัพย์แปลว่าเครื่องปลื้มใจต่างหากไม่ใช่หมายถึงเงินทองทำความดีมันก็ปลื้มใจได้ไม่มีเงินมีทองการคิดดีต่อคนอื่นช่วยคนอื่นพูดดีต่อคนอื่นมันก็เป็นทรัพย์ทั้งหมดอ่ะฉะนั้นคุณต้องลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อตัวเองให้ได้ มัวแต่เราคนอื่นเนี่ยเราจะตายกันก่อน อย่างนั้นนี่คือหลักธรรมชาติพระเจ้าสอนว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนต้องนึกถึงเรื่องนี้ให้บ่อย
จากชุมชนเล็กๆ ค่อยๆ ขยายใหญ่ จากใกล้เคียงวัด ขยับการออมด้วยสัจจะ ได้เติบโตจำนวนมาก เป็นระดับอำเภอ เมื่อนานเข้า มีคนเข้ามาศึกษาเรียนรู้ แล้วนำไปเป็นแบบอย่าง ขยายทั่วจนใครๆ ก็รู้จักกองทุนสัจจะของหลวงพ่อสุบิน จากจังหวัดตราดไปอย่างแพร่หลาย หลวงพ่อท่านเทศนาธรรมว่า เมื่อมีสัจจะและรู้คุณค่าของการออมทรัพย์ สัตย์ซื่อไม่คิดโกงต่อกัน วันนั้นเมื่อโตไปเยอะๆ การคอร์รัปชันก็จะไม่เหมาะกับประเทศไทยอีกต่อไป วันนี้สวัสดีค่ะ